สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันนี่แล้วครับ กับในช่วงของ แรงศรัทธาของ ทางช่องเฮง แสง channel อันนี้ก็สิมีวัตถุมงคลของหลวง ปู่ทิมมาให้เบิ่งกันนี่แล้วครับ อันนี้ก็ได้แผ่นกลมๆก็ได้แผ่นผงพรายกุมารของ หลวงปู่ท่านครับ ที่ท่านได้สร้างรุ่นนี้ขึ้นมาก็นี่ก็สิเป็นขุนแผน ตะกรุด2ดอก อันนี้ก็สิ เชือกสายสิญจน์ที่ท่านได้ผูกหรือเสกไว้อย่างดีแล้วครับ ของหลวงปู่ทิมบ่ต้องห่วงหรอกครับว่า ที่ บ่ดี ถือว่าท่าน มีลูกศิษย์ลูกหา มากมาย ถาม คนที่รู้ดีก็สิเป็นคนที่แบบว่าที่ รุ่นอายุประมาณ70 ปี 90 ปีที่ว่า อยู่ละแวกนั่นแหละครับ ของชาวบ้านอยู่ตามนั้นนะครับที่ฮู้ดีว่าท่าน ทำออกมาหลายอย่างบ่ท่าน ทำแจก หรือทำตามอันนี้ด้านหลังก็ที่เป็นล็อกเก็ตของท่านก็ถือว่าเป็น สุดยอดอีกแล้วครับ นี่ต่อโค้ดเลข3อีก ประจำตัวของท่านก็จะเป็นยันหาแล้วก็เลข3ผมก็ค่อยๆเก็บเข้ามาแล้วก็มาลงให้เบิ่ง มาลงศึกษาให้เบิ่งก็ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าสิแม่นแท้บ่แท้ก็เบิ่งกันไป แล้วแต่ใจท่านจิต พิจารณาเอาครับความคิดของคนเฮามันห้ามกันบ่ได้ ก็ค่อยๆเบิ่งไปผมก็มี มาลงให้เบิ่งก็ เพื่อ ศึกษากันไปว่าแบบนี้มันมีอีหลีบ่ มีแท้บ่ <coughs> ตั้งแต่ผมอันนี้มาแบบนี้คนบ่ค่อยมีหรอกครับ หายาก ส่วนมาก คนเก่าแก่ท่านสิเก็บไว้ ให้ลูกให้หลานสืบทอดต่อไป วันนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ